เดี๋ยวกลับ
มีสั่นด้วย
โอเคค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเราก็ทำภารกิจธุระของเราเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปกินข้าวค่ะกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะที่วัดพระอินทร์กันหน่อยค่ะไปกราบพระนะคะขอพรนะคะไปกินข้าวฝั่งนู้น
เดี๋ยวพ่อต้องไปเอารถก่อน
ไปเอารถพ่วงที่บ้านก่อนเดี๋ยวตอนนี้เราต้องเดินนะทุกคนเราไม่มีรถแล้วนะเราต้อง เดินไปกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะโทรหาวินมอเตอร์ไซค์ ดูว่าวินมอเตอร์ไซค์จะมารับหรือเปล่า เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ฝั่งนี้
อืม
ต้องไปก่อน
อืม
เธอแพนกล้องไปรอบๆเลย พ่อแล้วขันห้าอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะครับอยู่แถวนี้แหละ
มะเหมา
อยู่ข้างบนไหม
มะเหมาจ๋า
อัตราอยู่ดีๆก่อนลูก
มะเหมาอ๋อมะเหมาอยู่นี่พ่อ
ให้ลูกนอนนั่นแหละ
ขันห้าอยู่ในรถ กำลังกินน้ำอยู่กินอาหารแล้วก็กินน้ำ
ฝนตก ฝนตก
นึกว่าเขาแอบออกไปไงเป็นห่วงเขา
ฝนตกเขาไม่ไปไหนหรอก
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ
เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน
ตอนนี้ คือโทรศัพท์มาค่ะทุกคนก็คือคนที่เขาจะมารับรถนั่นแหละเขาโทรมานะคะว่าเจอกันที่สพอ.เมืองลำพูนนะคะตอน 9 โมงเนาะแต่ตอนนี้ 8 โมงกว่าค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็ต้อง รีบไปแล้วนะคะคือจะบอกว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปขอเวลาสักนิดนึงท่านผู้ชมดูบรรยากาศบ้านสวนมาดูสิ ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะตกตั้งแต่ตอนเย็นเมื่อคืนตกตั้งแต่ 2 ทุ่ม ไม่ใช่ 2 ทุ่ม2 ทุ่มเมื่อวานค่ะตอนเช้าตอนนี้ยังไม่หยุดเลยทุกคนดู ลูกๆเขาเฮอน้ำฝนนะดู <laughs> เนี่ย โอ้โห เปียกทั้งตัวเลยค่ะพ่อมาดูนี่อีกนิดนึงพ่อ ท่านผู้ชมดูท้องฟ้าท่านผู้ชมดูท้องฟ้า ฝนตกลงมาฝนตกลงมาปล่อยปล่อยปล่อย คุณแม่เป็นปลากระดีนะคะปลากระดีได้น้ำดูดิโอ้โหเมื่อคืนนอนในรถบ้านเป็นยังไงพ่อสดชื่นไหม
เย็นสบายครับ
เนาะ จริงๆเราสองคนตายายนะคะก็คือจะชอบบรรยากาศแบบอยู่ในสวนในป่าแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องย้ายทุกคนถึงเราจะชอบยังไงเราก็ต้องย้ายค่ะนะคะเนาะ
ครับ
นะ ดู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 โอเคค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะรีบไปที่บ้านหลังเก่าค่ะคุณแม่ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะบึ่งรถไปที่สพอ.เมืองลำพูนเลยค่ะเดี๋ยวก็ไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆนะคะเราไปถึงเราได้เดินกลับแน่นอนเพราะว่าคือเราไปแล้วเรากลับไม่ได้เราต้องโบกรถอะไรสักอย่างกลับมานะพ่อเนาะ
คุณแม่ขับรถไม่แข็งด้วยอ่ะ
ใช่คุณแม่ขับรถพ่วงไปตอนแรกคุณแม่กะว่าจะขับรถพ่วงไปนะคุณพ่อขับรถเก๋งไปนะคะผู้ช่วยต้องไปด้วยนะทุกคนเพราะเดี๋ยวต้องกลับมาทำงานอีกตอนแรกกะว่าจะเอารถพ่วงอ่ะ คุณแม่จะขับรถพ่วงไปแต่คุณพ่อบอกว่าคุณแม่ขับไม่แข็งก็เลยไม่ให้ขับก็สรุปแล้วนั่งรถ เก๋งนั่นแหละค่ะนะไปด้วยกันทั้ง3คนแล้วก็หาแล้วก็เดินออกมาแล้วก็มาโบกรถเอากลับบ้านโอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปกันเลย ดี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 เดี๋ยวถ่ายสักนิดหนึ่งก่อนที่จะออกจากบ้านนะคะ คือจะบอกว่าสดชื่นอัตตาไปพ่ออัตตาพ่อเรียกอัตตาไป
อัตตา
อัตตา
ลูก
ไปอัตตาเดี๋ยวแม่กับพ่อจะไปทำธุระค่ะ
เข้ามาครับไม่เอา
ไม่ต้องเลยลูกสาวไม่ต้องลูกสาวไม่ต้องออกมาพ่อ
น้ำกวน
ลูกชาย
เข้าไป เดี๋ยวโดนไม้มะยมด้วยเข้าไปเลย
ไปอัตตาไปลูกไป
เข้าไป เข้าไปในโกดังเลย
พ่อกั้นไว้ก่อนเลยค่ะ
ไป เข้าไป
<laughs> ทุกคนลูกเขาจะไปด้วย
เข้าไป
นี่พาหะของเรานะคะพาหะที่เรา
ยังไงยังไง ไม่เอา
จะใช้นะคะในการ
ฝนมันตกไม่ต้องใส่ลูก
ไปบ้านหลังเก่านะคะทุกคน มีความสุขนะคะเล็กๆของเรานะคะ เขาเรียกว่าความสบายใจความสุขนะคะ ดู บรรยากาศนะคะอู้หูสวยจังเลยค่ะนี่คือตอนนี้ฝนปรอยๆนะคะ ดูดิมองไปทางไหนก็
ปล่อยกับอ่อยอันเดียวกันเหรอ
อ้อยกับปลอยก็อันเดียวกันดู ดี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  ดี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 เราก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาติค่ะนะคะ ต้องผ่านไปทุกฤดูกาลให้ได้ค่ะทุกคนนะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมธรรมชาติอ่ะ เขาธรรมชาตินะคะ อยู่คู่กับเรามานะคะ จนประมาณการเวลาไม่ได้ค่ะทุกคนนะคะผ่านอะไรมาเยอะแยะนะคะ เราก็คือส่วนหนึ่งในตรงนั้นค่ะทุกคนเราก็ต้องผ่านชีวิตในแต่ละช่วงไปได้นะคะเหมือนดังเช่นธรรมชาติอื่นๆนะคะทุกคนโอ้โห โอ้โห ไปเลยค่ะ ดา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  ดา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 พ่อจ๋าไม่เห็นวัวเลยอ่ะพ่อ ท่านผู้ชมเห็นไหม เน่เน่เน่อากาศดีจังเลย อุ้ยวัวอยู่นู่นวัวอยู่นู่น เห็นไหมวัวเขายังวัวก็คือธรรมชาติเห็นไหมคะ เราก็คือธรรมชาติ ทุกอย่างก็คือธรรมชาตินะคะ ที่ต้อง หมุนเปลี่ยนผ่านไปตามกาลเวลานะคะ โอ้ผู้ช่วยต้องนะคะเขามารอตั้งนานนะคะ ทุกคน โอ้ ไปก็เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนกางเกงก่อน ต้องสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
นี่นะคะ ทุกคน บัดดี้อีกคนนึงนะคะ อันนี้ก็คือรถที่เราจะเอาไปสผอ.ลำพูนนะคะ ไปเลยต้องเข้าไปเลยจ้ะ เอารถเข้าไปไว้ในบ้านก่อน
รถ
รถของผู้ช่วยต้องเขาเป็นไฟฟ้านะทุกคนตากฝนเยอะไม่ได้มันจะ ช็อต โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เราสองคนตายายแล้วก็ผู้ช่วยต้องนะคะ ก็ได้อยู่ที่สผอ.ลำพูนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็รอนะคะ แบบว่า คนที่เขาจะมารับรถนะคะ
ฮัลโหลครับ
ทุกอย่างราบรื่นดีค่ะทุกคนไม่ได้มีปัญหาเนาะอาจจะไปทำเรื่องเอกสารนิดๆหน่อยๆนะคะ
ครับอยู่ตรงไหนครับ อ๋อกำลังจะเลี้ยวกันตอนนี้ผมอยู่นี่นะ
เนาะ โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็มาติดตามกันตอนที่เรามาดูกันว่าเราจะเดินกลับกันยังไงนะคะ
ที่ ไอ้ข้างโรงพักเนี่ยที่หน้าที่สวนนะครับ
ท่านผู้ชมนะขณะที่เรารอทำธุระนะคะ เราก็จะพาท่านผู้ชมชมบรรยากาศรอบๆนี้ก่อน นี่ก็คือจะมารีวิวต้นตาลเพราะคิดว่าท่านผู้ชมดูต้นตาลใหญ่มากเลยเพราะคิดว่าอายุเท่าไหร่เนี่ย
ก็นานอยู่นะ
ท่านผู้ชมดูดิต้นตาลใหญ่อ่ะ
น่าจะนานมากอ่ะ
โอ้โหสูงด้วยอ่ะเนี่ยเรียงกันเต็มหน้าสผอ.เลยค่ะเนี่ยดู ใหญ่อ่ะน่าจะประมาณอายุประมาณกี่ปีอ่ะพ่อ ต้องว่ากี่ปี
น่าจะเยอะอยู่
เหรอโอ้ดูสิทุกคน
มารับรถเหรอครับ
สวยอ่ะ
เอาไปแล้วกัน ฮะ เอาไปแล้วกันรถอ่ะ อ๋อ
คนละคนพ่อนี่ทุกคนดูดิ น่าจะเก่าแก่มากนะต้องเนาะ
ครับ
แล้วฝนก็ตกด้วยทุกคน คุณแม่นะคะมีความสุขกับทุกอย่างนะทุกคน เราเกิดมาบนโลกนี้แล้วนะคะ มันวิเศษและพิเศษนะคะ เราก็ต้องมีความสุข เราเกิดมาเพื่อมีความสุขนะคะ มีชะอมด้วยนะต้อง
อืม
ดูดิเธอมานี่มานี่ โอ้น้ำยำมีชะอมด้วย
ครับ
เยอะเลย
ชื่อว่า
โอเคเข้ามาแล้วค่ะ
ชื่อว่าหยัง
มีสั่นเลย
โอเคค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็ทำภารกิจธุระของเราเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปกินข้าวค่ะกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะที่ วัดพระยืนกันหน่อยค่ะไปกราบพระนะคะขอพรนะคะไปกินข้าวฝั่งนู้น
เดี๋ยวพ่อต้องไปเอารถก่อน
ไปเอารถพ่วงที่บ้านก่อนเดี๋ยวตอนนี้เราต้องเดินนะทุกคนเราไม่มีรถแล้วนะเราต้อง เดินไปกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะโทรหาวินมอเตอร์ไซค์ ดูว่าวินมอเตอร์ไซค์จะมารับหรือเปล่า เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ฝั่งนี้ จับมือกันนี่จับมือกัน3คนข้ามถนนนะคะ
เรายืมรถคันนี้ไหม
นี่จับมือกัน
รอเจ็ดรอเจ็ด
เอาไปทางนี้ไปเลย ผู้ช่วยต้องนะคะอยู่กับเราทุก part ของชีวิตเลยค่ะทุกคน เพื่อนแท้เพื่อนแท้นะคะ เพื่อนแท้นะคะมีน้อยนะคะแต่ก็แท้พ่อ เพื่อนแท้มีน้อยมีหนึ่งคนก็ถือว่าแท้นะถือว่าโชคดีใช่ไหม เนี่ยรับกันได้ทุกเรื่องเลยทุกคนเราสองคนผีบ้าผีบอผู้ช่วยต้องก็ไม่ถือสานะคะ คนที่อยู่กับเราได้นะคะต้องน่าจะบ้าเหมือนกัน <laughs> เร็วๆ ตะกล้องวิ่งวิ่งนะ
เดี๋ยวเราจะกินตับอยู่กัน
ถึงแล้วนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับสพอ.เมืองลำพูนนะคะ จะมีข้าวก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีข้าวซอย มาเดี๋ยวเรามากินกันนะคะทุกคน เดี๋ยวทุกคนหาที่นั่งก่อนนะ คุณพ่อเขานั่งกับผู้ช่วยตรงนี้แล้วก็คุณแม่ด้วยค่ะ พ่อเอาอะไรพ่อสั่งอะไรคะ
เอาข้าวซอยหนึ่งต้องเอาข้าวซอยไหม ข้าวซอยสอง ข้าวซอยไก่
ส่วน
เอา
ขอโทษ
เอาไก่ก็ได้ง่าย
อันนี้อันเส้นเล็กนะคะเส้นเล็กหมูค่ะ ผู้ช่วยต้องกับคุณพ่อเขากินข้าวซอยนะคะคุณแม่กินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะคะ บรรยากาศนะทุกคนดีมากเลยร้านนี้ อู้ท่านผู้ชมเครื่องเคียงมาก่อนนะคะดูอันนี้เครื่องเคียงข้าวซอยนะคะมาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณพี่ขอบคุณนะคะคุณพี่โอ้โหน่ากินมากทุกคนร้านนี้มากิน2 ครั้งแล้วนะคะ น่ากินมาก
ได้เบอร์ละ
นี่มาดูใกล้ๆเร็วๆพ่อมาดูใกล้ๆว้าวน่ามาเดี๋ยวเรามากินกันเลย ทุกคนดู กินให้อร่อยนะต้องนะ อันนี้ของคุณแม่นะคะ โอ้น่ากินไหมยั่วๆนะหมดเกลี้ยงนะคะทุกคนไม่เหลือ ไม่เหลือ อิ่มมากเลยทุกคนดูท้องคุณแม่สิเนี่ยให้ท่านผู้ชมทายว่านี่กี่เดือนแล้ว พ่อทายอ่ะพ่อทาย
3 ปีครับ
โอ้โหท่านผู้ชมดูดิอิ่มจนท้องใหญ่ขนาดนี้นะคะอันนี้น่าจะประมาณ6 เดือนนะทุกคน6 เดือนต้องมานี่ต้องมานี่
ข้าวซอยที่นี่ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย
ต้องอ่ะ เธอมายืนนี่อ่ะโชว์
อันนี้ 3ปีเหมือนกัน
อ่ะของเธอกี่เดือน
เดือนเดียว
ของต้องเดือนเดียวของคุณแม่6
ว้าย
เดือนนะคะทุกคนเราสองคนจะไปคลอดกันแล้วนะ
โอ้โห โอ้โห
อีก4 เดือนเราจะไปคลอดกันแล้วนะคะทุกคนยังไงอย่าลืมเลี้ยงหลานนะทุกคนรอเลี้ยงหลานเด้อ
โอ้โห
โอเคค่ะตอนนี้นะคะเรา3 คนนะคะก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวซอยกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวนะคะคุณแม่กับผู้ช่วยต้องนะคะจะไปหาที่นั่งค่ะเพราะว่าคุณพ่อเขาเรียกวินมอเตอร์ไซค์มารับนะคะเพื่อที่จะไปที่บ้านหลังเก่าไปเอารถพ่วงมาแล้วก็เอารถพ่วงน่ะมารับเราสองคนตายายเอ้ยไม่ใช่เอารถพ่วงมารับคุณแม่กับผู้ช่วยต้องเสร็จแล้วเราก็จะนั่งรถไปที่วัดพระยืนเนาะไปไหว้พระนะคะขอพรใช่
ครับ ครับ ไปทำบุญนิดหน่อยครับ
นะคะเดี๋ยวยังไงก็หาที่นั่งก่อนไปพ่อจะไปนั่งไหนเนี่ย
หน้าวัดป่าพุทธพจน์ครับ
อ่ะโอเคไปกันเลยไปนั่งตรงนู้น นี่นะคะเรา3 คนนะคะก็จะเดินไปที่ตรงจุดที่เขาแจก ทำโรงทานน้ำอ่ะทุกคนที่หน้าวัด วัดอะไรนะพ่อหนูจำไม่ได้สักที
วัดป่าพุทธพจน์
วัดป่าพุทธพจน์อะค่ะที่เราชอบมากดน้ำมาทุกคน ซึ่งนะคะสพอ.เมืองลำพูนนะคะก็ อยู่ตรงเลยแยกตรงนี้ทุกคนมันอยู่ตรงข้างๆวัดอะนะคะ นะคะ แล้วเราก็เดินมานี่ทุกคนลองคิดดู <laughs> สุดยอดไหม อันนี้ก็จะเป็น เมนนะคะเมนเผาศพนะคะ ด้านข้างนะเป็นเมนเผาศพหมดเลย ด้านข้างนะคะจะเป็นอย่างนี้ สู้ค่ะทุกคน เรามันเลือดนักสู้อยู่แล้วนะคะ ท่านผู้ชมดูดิเดินไกลไม่ไกลสพอ.อยู่นู่นนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่นะคะ แล้วเราก็เดินมานี่ เนี่ยเมน เถาลังจืดเยอะมากเลยอ่ะโอ้โหเนี่ยสมัยแต่ก่อนนะคะบ้านหลังเก่าของคุณแม่เป็นแบบนี้เลย ทุกคนเป็นแบบ เถาวัลย์ลังจืดขึ้นเยอะแบบนี้เลยค่ะ จนงูเขียวมาอยู่อ่ะทุกคน แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะว่า
มีงูสิงตัวนะต้อง
มีงูสิงงูเขียวมาอยู่ แต่ตอนนี้นะคะ ก็ไม่มีแล้ว เพราะว่าคุณพ่อเขาดึงออกหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็รื้อ ชั้น2ลงมานะคะ รื้อตะข่ายรื้ออะไรออกหมด มันก็เลย ไม่มีที่เลื้อยค่ะ ไปพ่อเดินไวๆเลย นี่ โอ้ใช่ลืมไปต้องมันขาสั้นมันเดินช้า เพื่อนกันนะคะ มันต้องรับกันได้ทุกเรื่องนะคะ ทุกคนผู้ช่วยต้องเขาดีหน่อยตัวที่เขาไม่ค่อยถือสาเราสองคนตายายนะคะ เขาไม่ค่อยสนใจหรอกว่าเราสองคนตายายจะเป็นยังไงนะคะ เขาทำงานเขาก็ทำงานเขาก็จบเลย อันนี้ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็น อันนี้ด้านข้างเป็นอย่างนี้พ่อบอนเหรอ
นี่เหรอบอนครับ
บอนท่านผู้ชมดูดิใบใหญ่ๆ
เอาไปแกงได้แกงบอนอ่ะ เอาไปหยามบอน
เนี่ย
เดี๋ยวเราหาที่นั่งตรงเนี้ยมันมีศาลาข้างในเนี่ย ศาลาข้างใน นั่งได้
ไปข้ามมาค่ะใจต้อง รถมาน่ะ นี่นะคะ เราจะนี่คือจุดที่เขามาเอาน้ำกันนะคะ ที่คุณแม่เคยถ่ายให้ทุกคนดูอ่ะ
นั่งนี่ก็ได้นี่
เนี่ยเดี๋ยวคุณแม่นะคะ กับผู้ช่วยต้องจะนั่งรอคุณพ่ออยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวคุณพ่อจะกลับบ้านไปเอารถพ่วงนะคะ
ว่าอะไร
ด้านในจะเป็นแบบนี้
เราจะอยู่บริเวณ
ข้างในเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวว่างๆนะคะ จะพามาเดินชมนะคะ พ่อเหนื่อยเหรอ เดินเหนื่อยใช่ไหม ขาแข็ง
ไม่เป็นไร
พี่ถามพี่ให้เธอถ่ายวิดีโอเธอจะแชะทำไม
แล้วนะ
เธอลืมไปเหรอเธอคิดว่าถ่ายรูปเหรอ
ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไง
ท่านผู้ชม ผู้ช่วยต้องนะถ่ายวิดีโออยู่1 2 3แชะ
ถ้าถูกแล้วไง
แล้วคุณแม่ก็ขำโอเคโอเคโอเคนี่เดี๋ยวเราจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ โอ้ตรงนี้มันมีศาลาหลบฝนได้ด้วยนะพ่อเนาะ
ครับ
คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวให้ผู้ช่วยต้องกับคุณแม่อยู่ที่นี่แมงวัน
ใช่กลัวแมงวันตอมเขา
แมงวันจะได้ไม่ตอม
พ่อถ้าเข้ามาอยู่นี่มันมีตะข่ายไงพ่อก็จะปิด
โอ้ยมาเอามันฮ้อนโอ้ยไปนั่งตรงนู้นดีกว่าป้าต้อง
มันมีตะข่ายเนี่ยแม่
ไม่ไม่ไม่ตรงนู้นต้องมานี่มานี่มาพ่อมา
ไป
ต้องมาตามมาต้องอย่าเพิ่งติดต้อง
ไปเลย
พ่อมา เนี่ยทุกคนมันมีนี่ต้องมาอยู่ตรงนู้นแล้ว
โอ้น่านั่งน่านอน แล้วศาลาสวยไม่เอา
เนี่ยศาลาเนี่ยโอ้เย็นสบายจะไปอยู่อย่างห้านฮ้อนก็ฮ้อนโอ้ อย่างนะต้องมาพ่อนี่นอนได้ด้วยเนี่ย สบายเลย
วัดบ้าพูดจะพูด
ฮ้อนก็ฮ้อนขี้แฮก็เหม็น
เดินมาไกลมากทุกคนปวดขา
เนี่ยที่นี่มีที่นั่งให้ด้วยนะ
อันนี้คือพ่อรอวินมอไซค์ใช่ไหม
ครับเดี๋ยวพ่อไปเอารถมาเอารถพ่วงนะแม่ก็พาไปเดินดูสิ
เดี๋ยวว่างๆก่อน ว่างๆก่อนวัน
ไม่เดินแล้ว
เดินใกล้ๆแค่นี้ก็ได้
นี้แบบ ก็วันนี้ฝนมันอ่อยไงพ่อมัน
เหรอ
ฝนตก
อ่อยไปถ่ายไงมันอ่อยฝนมันอ่อยทุกคนตอนนี้ฝนอ่อยฝนตกอยู่นะ อ่ะโอเค นั่งพักก่อนหลับเลยไปเลยพ่อวินมารับแล้ว
ไปแยก
ไปค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อเขาไปเอารถพ่วงแล้วนะคะ ส่วนเราสองคนกับผู้ช่วยก็นั่งรออยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรง กระต๊อบตรงนี้ ท่านผู้ชมคุณพ่อมาแล้วนะคะหลังจากที่เราสองคนกับผู้ช่วยคุณแม่กับผู้ช่วยรอนานมาก
ฝนตก
โอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปที่วัดพระยืนนะคะยังไงก็เจอกันคลิป
ที่บ้านฝนตกจักจักจักเลย
ใช่ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
อันนี้วางบนก็ได้หรอ
พ่อ
ได้
บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ไปวัดพระยืนก่อนค่ะทุกคนต้องไป
เห็นไหม
ที่วัดพระยืนนะคะดูสภาพฝนตก
เลยกองเลย
ฮะ
ของเราเลย กองไหนไม่ได้เขาจะไว้กับ
ไปค่ะบ๊ายบายต้องบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
ฮู้ฮู้เดี๋ยวฟ้า